Ekkman Podcast. Future of Things.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ekkman Podcast นะครับ คุณอยู่กับผมโดเอกชัยครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องของ สตาร์ทอัพแห่งหนึ่งนะครับ ที่เขาใช้ Data Driven เนี่ยในการที่จะขับเคลื่อนธุรกิจในวงการก่อสร้างนะครับ ผมบอกว่าในกระบวนการเกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ย มันจะเป็นบ้านอาคารอะไรต่างๆ นอกจากการออกแบบแล้วก็การกระบวนการสร้างแล้วก็ยังมีงานอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบในงานส่วนนี้ก็คือ งานเอกสารนะ ไม่ ไม่ว่าวงการไหนคนก็เนี่ยไม่ค่อยชอบนะเกี่ยวกับงานเอกสาร ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลสำคัญที่จะนำมาใช้ในการรายงานสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ตั้งแต่การจัดซื้อจัดจ้างนะครับ รวมไปถึงรายงานการปฏิบัติงาน ความคืบหน้าต่างๆซึ่งเป็นงานที่เหล่า manager เนี่ยต้องรับมือกับรายงานหลายรูปแบบที่แตกต่างกันไป ยิ่งถ้าเกิดว่างาน site นั้นเนี่ยต้องติดต่อกับ ซัพพลายเออร์หรือว่าผู้รับเหมาและที่หลายๆเจ้าแล้วเนี่ย การบันทึกข้อมูลต่างๆก็ถือเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ อันนี้ผมขอยกรายงานจาก McKinsey นะครับ ซึ่งเขาได้ทำการวิเคราะห์ว่า กว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของโปรเจกต์ก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่นะฮะ สูญเสียรายได้จากการจัดการที่ไม่มีประสิทธิภาพถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังทำให้งานเนี่ย ล่าช้าด้วยนะครับถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นความเสียหายที่ พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมัน เป็นทักษะพื้นฐานครับที่จำเป็นครับสำหรับบรรดา manager ที่จะต้องมีนะครับ เพื่อใช้ในการบริหารโปรเจกต์เพื่อให้งานสำเร็จ ตามตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ ก็คือ ตามเวลาที่วางไว้ตาม cost ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ซึ่งจากปัญหาดังกล่าวที่ได้กล่าวไปเนี่ย ก็เลยมี สตาร์ทอัพหลายๆแห่งที่พยายามที่จะใช้เทคโนโลยี เข้ามาช่วยแก้ไขครับ วันนี้คือเราจะมาเล่าให้ฟังในกรณีของ Buildots เอ ไอ นะครับ ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพจากอิสราเอลเนี่ย เขาตั้งใจที่จะจับเอาข้อมูลแล้วก็ process ทั้งหมดของงานก่อสร้างเนี่ย มาไว้บนดิจิตอลทั้งหมด ก็คือในทุกกระบวนการการจัดการนะครับ Buildots เนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่การใส่ข้อมูลแผนงานทั้งหมดครับ ตารางงาน กระบวนการการทำงาน การออกแบบครับ ลงเป็น เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ ก็คือบนบนคลาวด์นะครับ เพื่อจะทำการสร้าง โปรแกรมการก่อสร้างขึ้นมา แล้วก็นอกจากโปรแกรมที่เป็นระบบการจัดการแล้วเนี่ย ก็จะมีการใช้กล้อง เข้ามาช่วยด้วย คือกล้องเนี่ยเป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มาใช้ในการเก็บภาพวิดีโอ โดยกล้องเนี่ยมันก็จะ ติดอยู่บนหมวก safety นะครับของบรรดาพนักงานนะครับในใน site นะฮะ ซึ่งไอวิดีโอที่บันทึกได้เนี่ย ก็จะนำมาใช้อัลกอริทึมนะครับในการวิเคราะห์ สรุปข้อมูลเพื่อประมาณการว่า สถานการณ์สถานะของการก่อสร้างเนี่ย คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ซึ่งเจ้า เอ ไอ ของกล้องเนี่ยสามารถจะตรวจจับได้ว่า ตอนเนี้ยคนงานกำลังทำงานอยู่ส่วนใดอยู่ของไซต์ นะฮะกำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งไอตัวอัลกอริทึมเนี่ย มันจะ เรียนรู้พื้นที่ต่างๆครับ จากการที่พอเราใส่ติดกล้องตลอดเวลาใช่ไหมมันเก็บภาพตลอดเนี่ย มันก็จะมีการเก็บ Data มีการ train Data ไปเรื่อย จนรู้ว่าเออพื้นที่นี่อยู่ตรงไหนใครทำงานอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็นำมาวิเคราะห์ เพื่อจะใส่ข้อมูลพิกัดส่วนต่างๆลงไปในส่วนที่ขาดของไซต์งานนะครับ คือพอยิ่งเก็บข้อมูลมากขึ้นเนี่ย ไอ้ ข้อมูลแผนผังพื้นที่ทำงานต่างๆเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะ อ่ะหลังจากในส่วนของ ตัว กล้องมาแล้วเนี่ยที่ เรียกว่ามอนิเตอร์แบบเรียลไทม์แล้วเนี่ยเราจะมาดูในส่วนของ dashboard กัน เขาก็จะมีเป็น dashboard ออนไลน์นะครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ก็จะบน dashboard นั้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยบรรดา รายงานต่างๆนะครับ ข้อมูล Insight หรือว่า อีเมล การแชทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้แต่ละทีมเนี่ย ได้รายงานที่ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อให้มีการอัปเดตก็จะอัปเดตเหมือนกัน คือส่วนเนี้ย ทาง <coughs> ทาง Buildots เนี่ย เขาก็บอกมาเหมือนกันว่า มันก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเหมือนกันเพราะว่าบางที ในแต่ละทีมเนี่ย เขาได้รับรายงานที่ไม่เหมือนกัน แล้วยิ่งบางทีอัปเดตเนี่ยคนนี้ได้คำสั่งอย่างหนึ่งคนนี้เอ้ยฉันยังไม่ได้รับการอัปเดตเลย ก็ทำให้ความเข้าใจเนี่ยคลาดเคลื่อนกันไป อาจจะส่งผลเสียต่องานได้นะครับ อ่ะนอกจากการรายงานแล้วเนี่ยก็มี Project View อันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันเพราะว่า มันจะแสดง status ของงานที่อยู่ในกระบวนการนะครับ แล้วก็ระบุปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงปัญหาไหนที่มัน ร้ายแรงฉุกเฉินต้องแก้ไขโดยด่วนเนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นมาบนหน้าจอเลยให้ ให้คนที่เป็น manager เนี่ย สามารถจะตัดสินใจแล้วก็สามารถจะวางแผนได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ข้อมูลต่างมาแล้วเนี่ย มันก็ถูกนำมาวิเคราะห์ออกมาเป็นรายงานสำหรับแต่ละไซต์นะครับ ในกรณีที่ อาจจะ manager เนี่ยอาจจะคุมในหลายๆส่วนหลายๆไซต์หน่อยนะครับ คราวนี้ ปัญหาหนึ่งก็คือ เอ๊ะไอ้ที่เราติดกล้องตลอดเนี่ย มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไหมนะครับ เพราะว่า มันถ่ายตลอดนะครับ บางทีเห็นทั้งคนเห็นทั้ง ข้อมูลเอกสารอะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง Buildots เนี่ยเขาทำการเคลมว่า ระบบของเขาเนี่ยจะทำการเบลอใบหน้าของคนโดยอัตโนมัตินะ นอกจากใบหน้าคนแล้วเนี่ย ก็ยังรวมถึงหน้าจอต่างๆ เอกสารที่กล้องเนี่ยมันจับภาพได้ นะ ซึ่งเจ้าตัว เอ ไอ เนี่ยมันจะจับภาพเฉพาะการทำงาน เพื่อจะนำมาวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นในยุโรปเนี่ยที่เขามีกฎเรื่องของ privacy แบบเข้มๆเนี่ย ในยุโรปเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเก็บข้อมูลเนี่ยไว้บนเซิร์ฟเวอร์ที่จะวางอยู่บน วางอยู่ในยุโรปเท่านั้นครับ คือจะจะไม่ได้วางบนบนคลาวด์ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ เพื่อเป็นไปตามข้อกำหนดเรื่องของสิทธิข้อมูลส่วนบุคคลและความปลอดภัยนะครับ ซึ่งถามว่าไอ้เจ้าเทคโนโลยีที่ Buildots เขานำมาใช้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องใหม่เลยนะครับ เพราะว่านอกจาก Buildots แล้วเนี่ย ก็ยังมีสตาร์ทอัพแห่งอื่นๆนะครับที่เป็นคู่แข่งโดยตรงนะครับที่ใช้ เอ ไอ แล้วก็ใช้กล้องเนี่ยในรูปแบบคล้ายๆกันเนี่ยเพื่อที่จะนำมา monitor site งานที่ ที่เป็นงานก่อสร้างนะครับ อย่างเช่น Holo Builder นะครับหรือว่า Open Space นะครับ ซึ่ง ที่หมดที่เล่ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งวงการนะครับที่ เรียกว่าประยุกต์เทคโนโลยีได้อย่าง ตรงจุดนะครับ มีการใช้ Data นะครับมา เขาเรียกว่าอะไร มาช่วย ในกระบวนการมากมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้งานเนี่ย ถูกต้องแล้วก็เต็ม เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็การใช้ เอ ไอ Monitor เนี่ยผมว่า มันก็ช่วยหลายๆอย่างนะ นอก นอกจากว่าคือ ถ้าเราจะมองว่ามันเป็นการจับผิดอะไรอย่างนี้ก็ก็ได้ครับ แต่ว่า ถ้าเป็นในในในแง่ของการจัดการแล้วเนี่ย มันก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้มากเลยทีเดียวนะ เพราะว่า เราได้ monitor process ได้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ วางแผน วางแผนได้ได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ แน่นอนอย่างอย่างที่เขาได้รายงานไปว่าบางบางทีเนี่ย มันทำให้งานกระบวนการต่างๆเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ติดตามมัน เราก็อาจจะ ได้ส่งงานช้า หรือว่าเพิ่มมันก็เพิ่มคอสอะไรไปอีกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่สนใจเนี่ยลองเข้าไปดูได้นะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยนี่ มีใครนำมาใช้จริงๆบ้างหรือยังนะครับ เกี่ยวกับ การใช้ เอ ไอ ในวงการการก่อสร้างนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูล จากทาง Buildots นะครับ แล้วก็ทาง McKinsey ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Ekkman Podcast. Future of Things.